หลวงพ่อเดิมคู่บ้าน พ่อท่านเมฆคู่เมือง ข้าวหอมมะลิลือเลื่อง เมืองไร่นาสวนผสม ชนนิยมการศึกษา เทศบาลตำบลเชิงแส อำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลา มีหมู่บ้าน สี่ หมู่บ้าน ประชากร สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า คน โดยดำเนินการบริหารการจัดการขยะตามหลัก สาม อาร์ ประกอบด้วย Reduce ลดปริมาณขยะที่ต้นทาง Reuse ใช้ซ้ำหรือนำกลับมาใช้ใหม่ ให้เกิดประโยชน์หลาย ๆ ครั้ง Recycle แยกขยะเพื่อเข้ากระบวนการผลิตใหม่นำกลับมาใช้ใหม่ เทศบาลตำบลเชิงแส ได้จัดตั้งธนาคารขยะในรูปแบบธนาคารบุญ โดยนำขยะมาบริจาคให้กับธนาคารขยะ และนำไปขายเพื่อจัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาสในหมู่บ้าน ส่วนในเขตเทศบาลตำบลเชิงแส มีวัดสี่วัด ประกอบด้วย วัดเอก วัดเชิงแสกลาง วัดเชิงแสใต้ และวัดรัตนาราม ในแต่ละวัดจะมีกิจกรรมงานบวชนาค และงานฌาปนกิจศพ โดยเฉพาะวัดเอก ซึ่งมีประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาในหลวงพ่อเดิมเป็นจำนวนมาก โดยนำบุตรหลานมาบรรพชาเป็นสามเณรและอุปสมบทเป็นพระภิกษุต่อหน้าหลวงพ่อเดิม เอกมากที่สุดในภาคใต้ ปีละประมาณ สองพันห้าร้อย รูป ทุกครั้งที่มีกิจกรรมบวชนาคและงานฌาปนกิจศพ เจ้าภาพจะต้องจัดเตรียมเหรียญโปรยทานเพื่อนำมาทำบุญ
สวัสดีครับ กับผมนายกิติพัฒน์แก้วมณี นายกเทศมนตรีตำบลเชิงแส ตามแนวนโยบายของกระทรวงมหาดไทยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้มีการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการบริหารจัดการเรื่องขยะ โดยเพิ่มให้ขยะมีมูลค่า โดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น Soft Power ทางเทศบาลตำบลเชิงแส ได้จัดให้มีการอบรมจัดทำเหรียญโปรยทานจากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม ถุงน้ำยาซักฟอก ถุงกาแฟและสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยนำชิ้นส่วนเหล่านี้ หรือว่าขยะเหล่านี้กลับมาใช้ เพื่อได้กลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ และเพื่อส่งเสริมอาชีพเพื่อเพิ่มมูลค่าจากขยะ โดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่นหรือ Soft Power ให้แก่เด็กเยาวชน และประชาชนในพื้นที่ได้มีรายได้เสริม เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือนจากขยะ และก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ เหรียญโปรยทานในงานบวชเป็นการสื่อถึงการสละสมบัติ นาคจะโปรยเหรียญเพื่อแสดงว่าเป็นการสละสมบัติ แล้วเพื่อดำเนินการตามแบบอย่างของพระพุทธองค์ และโปรยผลบุญที่ได้บวชให้แก่ผู้มาร่วมงาน เหรียญโปรยทานในงานฌาปนกิจศพ สื่อถึงการซื้อทางให้ดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี การส่งผลบุญ แขกที่มาร่วมงานได้เก็บเหรียญไปก็จะได้รับบุญกุศลไปด้วย เหรียญโปรยทานเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีการให้ทาน ที่มีอานิสงส์ทำให้เกิดความมั่งคั่ง สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ เทศบาลเชิงแส ได้ทำการเปิดอบรม การทำเหรียญโปรยทานจากวัสดุเหลือใช้นำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าจากขยะ สร้างรายได้ให้แก่เด็กและเยาวชน เพิ่มรายได้ให้ครัวเรือน โดยผสมผสานอัตลักษณ์ท้องถิ่น Soft Power ตอบสนองแนวนโยบายของกระทรวงมหาดไทย